สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาทำอีกแล้วนะครับก็ ให้ดูเลยตรงหน้าเพื่อนๆคิดว่าอะไรครับ ก็นี่เลย ก่อนหน้านี้นะครับที่จะเป็นสีรองพื้นเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองเจ้าตัวนี้ เป็นสีเหลืองนะครับวันนี้ลุงน้ำตาลจะมาทำคลิป ทำสีตู้น้ำมันนะครับส่ง เอฟ ซี อุบลราชธานีนะครับก็ พอดีทำเสร็จไปหนึ่งตัวละตู้นู้นจะเป็นตู้ดีเซล แล้วก็ ทีนี้ เอ่อ เอฟ ซี ที่อุบลเนี่ย ก็อยากจะได้สีแดงนะครับก็เลยเอาเจ้าตัวเนี้ยมาทำสี ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นสีเหลืองแบบนี้ ก็สีแดงก็มีนะครับแต่เจ้าตัวนี้มันโดนเจาะเป็นรูอยู่ตรงด้านข้างนะครับก็เลยไม่เอามาทำ ก็เลยเอาเจ้าตัวสีเหลืองมาทำ ตอนนี้ลุงน้ำตาลอยู่ในขั้นตอนของ การสาดสีรองพื้นนะครับ เห็นไหมข้างในยังเป็นสีเหลืองอยู่เลย แต่ด้านนอกเดี๋ยวจะทำเป็นสีแดงนะครับก็ซื้อสีมาอะไรเรียบร้อยหมดละ ก็ตอนนี้อยู่ระหว่างรองพื้น รองพื้นแล้วก็เดี๋ยวจะสาดสีจริงนะครับสีจริงสีแดง ไปโอเคเดี๋ยว จะค่อยๆถ่ายให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับ ขั้นตอนแรกของการทำสีนะครับลุงน้ำตาลก็จะทำสีพื้นก่อน เพราะว่าจะให้มันแห้ง พอแห้งเสร็จแล้วเราค่อยตั้งขึ้นนะครับพอตั้งขึ้นเราจะได้ สาดสีจริงด้านข้างนะครับ ด้านข้างด้านหน้าอะไรเงี้ย เพราะว่าพื้นเนี่ยต้องเสร็จก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ไป เดี๋ยวรอให้แห้งเพิ่งพ่นไปเมื่อกี้นี่เอง ก็ ตอนล่างอันนี้ก็ทำสี สาดสีแดง ครบแล้วนะครับ ให้มาดู เพิ่งสาดแล้วก็ รอปล่อยให้มันแห้งนะครับ กะตรงนี้ลุงน้ำตาลไม่สาดนะครับเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีฝาประกบ ฝาจะปิดไว้ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องไปสาดนะครับ ให้เพื่อนๆดูเงาวับ ก็ เอฟ ซี ที่อยู่เกาหลีนะครับแต่บ้านอยู่บนก็ อยากได้สีแดง ก็ จุดที่ไม่ไม่สาดสีนะครับเป็นจุดที่ จะมีฝาประกบนะครับฝาตัวเนี้ย เนี่ยเจ้าฝาตัวเนี้ยประกบ ก็เลยไม่ได้สาดสาดแต่เฉพาะ จุดที่ ไอ้นี่ แล้วมาดู สีจริง อันนี้คือสีจริงนะครับ อันนี้คือสีรองพื้น อันนี้ฝาปิดด้านหลัง เดี๋ยวลุงน้ำตาลก็กำลังสาดนะครับ แต่ก็แวบมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดู ก็ ถอดออกหมดแล้วก็ ทำสี เดี๋ยวจะสาดให้เสร็จนะครับ วันนี้ อันเนี้ย อันนู้นเสร็จละ เดี๋ยวจะสาดอันนี้ให้เสร็จ โอเค ก็ เดี๋ยวค่อยๆทำไป ตอนนี้ก็กำลังขัดนะครับ เพื่อจะทำการลงสี เจ้าห้าชิ้นนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ส่วนตัวที่เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาดู นี่อยู่ข้างล่างนี่ นี่นะครับ ก็เสร็จละ ชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้ ฝาหลังนะครับ ฝาปิดด้านหลัง ก็เสร็จเรียบร้อย ไป เดี๋ยวจะไป ทำสีไอ้ห้าชิ้นนั้น ไม่ใช่ห้าชิ้นนะครับ เหลืออีก อีกสองชิ้นเล็กๆด้านโน้น อ่ะโอเค ไปลุยสีกันต่อ ก็ตอนนี้ทำสีเสร็จไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ นี่นะครับ อันนี้เป็นสีกาบข้างนะครับเนี่ย <coughs> ด้านข้าง นี่ก็ประตู ประตูด้านหลัง อันนี้ก็หัวตู้ด้านหน้า นี่ก็ ตัวตู้นะครับ ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละตอนนี้ เหลือแค่ ฝาปิดด้านหน้านะครับ ก็ แล้วก็ จะมีหัวตู้นะครับ หัวตู้ ก็เดี๋ยวจะทำสีฝาปิดด้านหน้ากับหัวตู้เป็นสองชิ้นสุดท้ายนะครับ ก็หลังจากทำสี ทิ้งไว้ละประตูด้านนี้ ก็มาเดินไล่ระบบด้านในนะครับ ก็ใส่บอร์ดสีนะครับตัวนี้ ตัวละแบงค์ ที เค เจ็ดเจ็ด ตัวหยอดเหรียญ ไอ ซี ที นะครับของแท้ มา ประตูนี้ก็ใส่แล้ว เดี๋ยวเหลือป้ายหัวตู้ แล้วก็พวกสายน้ำมัน ก็ นี่ครับฝุ่นก็จับทำฝุ่นเยอะนะครับตรงตรงแถวบ้านลุงน้ำตาลในฝุ่นเยอะเพราะว่าใกล้ ท่าเรือแหลมฉบังมีรถเทรลเลอร์วิ่งเยอะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวใส่สาย เดินระบบด้านใน นี่นะครับ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ใส่หัวจ่ายใส่สายน้ำมันเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ อยู่ขั้นตอนการรอสติกเกอร์นะครับเพราะสั่งสติกเกอร์มาอยู่ สติกเกอร์ที่จะมาติด <coughs> ติดด้านในด้านหน้า ก็จะเป็นสติกเกอร์แบบประมาณนี้ นี่ กำลังสั่งมาอยู่นะครับ เนี่ยจะประมาณนี้แล้วก็สติกเกอร์หัวตู้ ก็ด้านในใส่บอร์ดสี ฝืดหน่อยนะครับเพราะเพิ่งทำสี มานี้ ข้างล่างไม่ค่อยฝืดเท่าไหร่ข้างบนฝืด เดี๋ยวจะถังน้ำมันนะครับเนี่ยกำลังล้างไว้อยู่ สองถัง เราต้องใส่ ตัวนี้ด้วย แล้วก็ตัวนี้ด้วย ระบบด้านในเดินไว้หมดเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ใส่ถัง เนี่ย มันที่มันดังอะดังตรงนี้ ก่อนมันแน่นไป เพราะว่าทำสีใหม่นะครับพ่นสีใหม่ความหนามันเลยเกิดขึ้น เนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยมันก็หนาขึ้นนะ เพราะว่าสีมันไปทับสีเก่าแล้วก็ ทำให้ความหนามันหนาขึ้นมันก็ รัวใจนี่นิดนึงเห็นไหมถลอกอ่ะ โอเค ก็โดยรวมประมาณนี้ เหลือติ๊กเกอร์นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะล้างถัง นำถังออกมาใส่นะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวใส่สติ๊กเกอร์เสร็จอะไรเสร็จใส่ป้ายหัวตู้เสร็จนะครับก็ จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง แล้วก็ เดี๋ยวจะมี อี พี สองเนี่ยก็คือนำไปส่งที่อุบลนะครับ อี พี สองจะนำตู้ไปส่งที่อุบล ทีนี้ อี พี แรกคือทำสีเดินระบบ ซึ่งตู้นู้นเสร็จหมดแล้วเหลือแค่ตู้นี้ โอเคครับ เดี๋ยวมาอัปเดตต่อไป ตอนนี้ก็กำลังล้างถังนะครับ เพื่อทำความสะอาดถังให้ด้านในสะอาดที่สุดนะครับ นี่ก็จะทำความสะอาดด้านในถังให้สะอาด เพื่อมั่นใจได้ว่าใส่น้ำมันไปแล้วมันไม่มันจะได้สะอาด <coughs> ส่วนอีกอย่างก็เดี๋ยวจะเปลี่ยน เปลี่ยนตัวฟุตวาล์วตัวนี้ให้เช็ควาล์วเนี่ยฟุตวาล์วตัวเนี้ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้คู่ทั้งคู่ ก็เพื่อให้มั่นใจได้ว่าไปถึงแล้วใช้งานได้แน่นอน ก็คว่ำทิ้งไว้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนฟุตวาล์วเสร็จแล้วค่อยมาใส่นี่นะครับคู่นี้โอเคก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนฟุตวาล์วเช็ควาล์วฟุตวาล์วเนี่ยไป <coughs> ไม่รู้ว่าทางบริษัทได้ส่งสติ๊กเพราะเมื่อวานบอกส่งมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันว่าส่งมาหรือยังไปเดี๋ยวอัปเดตอีกทีตอน <coughs> ตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยนเช็ควาล์วเรียบร้อย เดี๋ยวจะเอาน้ำกรอกลงไปนะครับเพื่อ test ดูว่าเช็ควาล์วใช้ได้ปกติหรือเปล่าถ้าใช้ได้ปกติน้ำมันน้ำจะไม่ไหลหยดออกนะครับไปเดี๋ยวไปเอาน้ำกรอกใส่กัน ตอนนี้ก็เอาน้ำกรอกลงไปแล้วนะครับใส่ไปไม่มีหยดนะครับ ก็เป็นการเช็คฟุตวาล์วตัวนี้ก่อนที่จะใส่เข้าไปที่ถังเนี่ยนะครับไม่มีน้ำหยดนะครับเนี่ยสองตัวถ้าเกิดฟุตวาล์วมีปัญหาเนี่ยน้ำมันจะหยดน้ำมันจะหยดติ่งติ่งติ่งลงมาที่ว่า เอฟ ซี หลายๆคนสอบถามมาว่าทำไมช่วงเช้าช่วงเช้าเนี่ย <coughs> ทำไมอ่าทำไมถึงน้ำมันจ่ายไม่เต็มลิตรก็เพราะว่าถ้าช่วงไหนถ้าช่วงดึกๆเนี่ยมันไม่มีไม่มีคนใช้งานตู้น้ำมันนะนานๆ <coughs> บวกกับบวกกับน้ำมันในถังเหลือไม่เยอะน้ำมันเนี่ยที่อยู่ในท่อเนี่ยท่อท่อดูดตัวเนี้ยมันก็จะหยดหยดออกหยดออกจนในท่อเนี่ยก็จะเหลือแต่อากาศแล้วทีเนี้ยพอคนมาเติมตอนเช้าเนี่ยเขาก็ต้องกดหลายๆทีกว่าน้ำมันจะขึ้นเต็มท่อและถึงจะไปที่หัวจ่ายนี่คือเหตุผลว่าทำไม ตู้น้ำมันถึงจ่ายไม่ครบลิตรในช่วงเช้าๆหลังจากมีการเว้นระยะนานๆโอเคครับตอนนี้ก็ ลุงน้ำตาลก็ แขวนไว้ ให้ชัวร์เป็นชั่วโมงเลย แล้วค่อยไปใส่ จะได้เช็คสภาพว่ารั่วไม่รั่ว คือสินค้าที่ผ่านที่ไปจากลุงน้ำตาลเนี่ยจะมี ประกันให้ทุกชิ้นนะครับหนึ่งปี ไปโอเค เดี๋ยวก็จะเอาไปใส่ แล้วก็จะเอาถังน้ำมันเข้าด้านใน ก็ถือว่าเสร็จ จากการ ทำตู้แต่ว่า ก็ต้องรอสติ๊กเกอร์อยู่ดีนะครับ ตอนนี้ก็ทิ้งไว้เป็นชั่วโมงแล้วไม่มีหยดนะครับ เดี๋ยวจะดูนะไม่มีหยดแล้วดูจะเทน้ำออก นี่นะครับ หมดละ เดี๋ยวจะห้อยทิ้งไว้ก่อนที่จะไปใส่ที่ถังนะครับ ห้อยให้น้ำมันไหลออกให้หมดก่อน <coughs> ไปเดี๋ยวไปห้อยน้ำเดี๋ยวเทตัวนั้นออกด้วย แล้วก็จะห้อยทิ้งไว้สัก สิบนาที ตอนนี้ก็ <coughs> ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองเทสระบบดู <coughs> ก็ตัวนี้ยังไม่มีสติกเกอร์นะครับรอสติกเกอร์กำลังส่งมาอยู่ ส่วนตัวเนี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ มาเดี๋ยวจะมาพาไปดู ด้านหลัง นี่ด้านหน้านะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังแล้วก็จะเปิดเครื่องนะครับ นี่นะครับถังน้ำมันใส่เรียบร้อย เดี๋ยวสติกเกอร์มาก็ติดก็ <coughs> ถือว่าเสร็จนะครับ ก็พร้อมส่ง ที่อุบลราชธานี มาดูชัดๆ มาเรามาดูตัวดีบ้าง ก็พร้อม อ่ะเดี๋ยวมาเปิดทีละเครื่องเลย
สวัสดีค่ะ
โอเคเครื่องนี้ติดละมาเครื่องนี้บ้าง
สวัสดีค่ะ
เสียงจะคนละเสียงนะครับระหว่างวีนัสกับสี โอเคตอนนี้ก็ตั้งไว้ที่สองร้อยลิตรสองร้อยลิตรทั้งคู่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูโปรแกรม ว่า โปรแกรมข้างในตรงหรือเปล่าเวลาตรงไหมอะไรตรงไหมเงี้ย นี่นะครับ มา ก็ <coughs> เซตโปรแกรม อันนี้ยอดขายก็ยังเป็นศูนย์อยู่นะครับเพราะยังไม่มียอดขาย เวลา ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ ไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวจะ ตั้งเวลานะครับตอนนี้สิบเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยว ดูเวลาแป๊บหนึ่ง ก็ตอนนี้เวลา สิบหกสี่ห้า นะครับ เปิดไฟหัวตู้หกโมงเย็น <coughs> ปิดหกโมงเช้านะครับ น้ำมันขั้นต่ำยี่สิบห้าลิตร ขายขั้นต่ำสิบบาท แรงดันห้าสิบเก้านะครับ อ่ะโปรแกรมหนึ่งใช้เสียงนะครับ จบ โอเคกลับสู่หน้าปกติ มาทีนี้มาเจ้าตัวนี้ เดี๋ยวไปกด เมนู ก็เหมือนกันนะครับกดปุ่มเหลืองให้ดังสองตีดนะครับสำหรับ วีนัส อ่ะ เอ หนึ่ง ก็ปริมาณการขายนะครับลบ สิบหกสี่ห้าถูกต้อง สิบบาทขั้นต่ำสิบบาทแรงดันห้าห้า เสียงกลางวันห้าเสียงกลางคืนสอง เดี๋ยว รู้สึกจะมีปัญหาปุ่ม ทุกอย่างตรงหมดนะครับเวลา ขั้นต่ำขายขั้นต่ำ แรงดัน <coughs> เสียงกลางวันเสียงกลางคืน อ่ะกดดิกดออกมาดูสิปุ่มเป็นอะไรเอ่ยถึงกดไม่ได้ อาจจะปุ่มสายไม่แน่นนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่งั้นก็จะเปลี่ยนปุ่มใหม่ ปุ่มไม่ดีนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนปุ่มให้ใหม่ เอาใหม่สิ มา ปุ่มเขียวใช้งานได้ดี <coughs> เดี๋ยวปุ่มแดงดูนะครับได้เปล่า โอเคสายหลวมนะครับสายด้านหลัง เนี่ยสายที่เข้าตัวตัวเนี้ย พอขยับแล้วก็โอเคละเอาใหม่ อ่ะ อ่ะลองเทสนะครับเทสปุ่มกด โอเค <coughs> ทุกอย่างตรงหมด ก็ เดี๋ยวรอสติกเกอร์ก็จบละ ก็เดี๋ยวจะแพ็คไปส่ง อ่าจะยกไปส่งที่อุบล <coughs> ให้คุณอนันต์นะครับ ดู น้ำเงินเนี่ยดีเซล <coughs> เดี๋ยวจะติดป้ายดีเซลแล้วก็ อันนี้เก้าห้า ก็ ถ้าซื้อมือหนึ่งก็ได้ตู้เดียวนะครับราคานี้ แต่ซื้อมือสองทำสีใหม่เดินระบบใหม่รับประกันหนึ่งปีนะครับ มา เดี๋ยวรอ สติกเกอร์มาก็ติดให้เสร็จ ก็ ตอนนี้จะพามาดูยามค่ำคืนนะครับก็จะมีไฟหัวตู้แบบนี้ ก็ พี่อนันต์ว่า จะติดเครื่องสแกนจ่ายเพิ่มนะครับก็เดี๋ยวคุยกันพรุ่งนี้ ก็ถ้าจะติดเพิ่มก็ต้องโอน ค่า เครื่องสแกนมานะครับ จะได้สั่งเพื่อมาติดตั้ง จะได้ให้บริษัทส่งเครื่องสแกนมาให้ลุงน้ำตาลนะครับ โอเคเรียบร้อย ก็ตอนนี้ สติกเกอร์มาถึงแล้วก็ลุงน้ำตาลก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ตอนนี้ก็กำลังซีลนะครับซีลด้วยพลาสติก ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ หัวตู้ก็ติดคำว่าตู้น้ำมันหยอดเหรียญอัตโนมัติยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ด้านล่างก็นี่เลย ประมาณนี้มีแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ตู้น้ำมัน ผ่านการรับรองถูกต้องเพราะตู้ตัวเนี้ย ผลิตจากบริษัท พี เค ที นะครับ จะมีคำเตือน จะมีคำเตือนแล้วก็ข้อความต่างๆนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ลุงน้ำตาลมาทำสีตู้น้ำมันหยอดเหรียญ ก็ทำสองตู้แต่ อี พี เนี้ยมาทำตู้นี้ เสร็จแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวจะนำไปส่งให้ เอฟ ซี ที่อุบลราชธานีนะครับ ก็ อี พี นี้ลุงน้ำตาลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับซึ่งจะเป็นการจัดส่งนะครับ ที่อุบลราชธานี แต่ก่อนส่งลุงน้ำตาลก็ต้องติดตัวสแกนด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ